สวัสดีครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือนสองปีระกา ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนาย เราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า แถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตาพร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือนสองปีระกา เป็นคนที่รักสงบ มีคุณธรรม รักในการทำมาหากิน รับผิดชอบในหน้าที่การงาน หาเงินได้มากแต่เก็บเงินไม่อยู่ จะมีเรื่องที่จำเป็นต้องใช้ต้องจ่ายออกไป เป็นคนพูดจาดี ผู้ใหญ่เอ็นดูให้การสนับสนุน ทรัพย์จะได้มาจากสติปัญญาความคิดความอ่านความสามารถจากน้ำพักน้ำแรงจากคำพูดคำจาของตนเอง เป็นคนที่รักลูกรักครอบครัว ถ้ามีลูกทรัพย์สินเงินทองอย่าให้ลูกหมด เก็บไว้ใช้บ้าง แต่ถ้าไม่มีลูกให้ดูแลเรื่องสุขภาพให้ดี ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สองช่วงครับ คือช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก และ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด ช่วงจังหวะที่ดวงตกมากที่สุดถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือเกิดอุบัติเหตุอันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูช่วงที่ดวงตกทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีมีช่วงไหนบ้างที่ดวงตก เริ่มต้นจากอายุ แปดถึงเก้า ขวบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสอง และ แปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ด ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิด ให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหากันไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหก มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ได้มาจากการฟังธรรมะ อยากให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น หรือหาช่วงจังหวะในการทำธุรกิจ สามารถตรวจดวงกับผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ